สวัสดีครับ FC พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านพร้อมกับ FC เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาและค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ ก็ได้ทำการแสดงอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีคือพื้นที่ อมตะ ตลาดวิ่งสุฟัด เมื่อคืนนี้ ผลปรากฏว่า ช่วง เย็นเย็นฝนได้ตกลงมาแถวบริเวณทำการแสดง เมื่อเวลาฝนหยุด <coughs> คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ทำการแสดง เช่นเคย แต่ว่าคนก็ไม่คับคั่งเท่าไหร่เมื่อคืนนี้ก็ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ สำหรับ ค่ำคืนนี้ก็ได้วันนี้ได้เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> พื้นที่จังหวัดระยองคืออำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองในตลาดเช็คอิน 12 นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอเรียนเชิญ FC และพ่อพ่อแม่แม่ แถวใกล้บริเวณ ทำการแสดงของคณะสาวน้อยเพชรเมืองและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาให้กำลังใจเยอะๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่ตลาดเช็คอิน 12 อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ และวันพรุ่งนี้ก็คงจะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ เพจพื้นที่จังหวัดสระบุรี สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้ สวัส